กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ด้วยเกม Home Sweet Home Survive เย้ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดโหมดทุย วันนี้ผมจะมาเล่นพี่ฮานะครับผมนะผมโอเค แล้ววันนี้ผมก็รอห้องอยู่นะครับผมก็รอสักครู่นึงนะครับมันก็กันที่จะหาหน้าเลยช่วงเช้านี้นะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปตัดช่วงที่เราหาห้องได้เลยแล้วกันนะครับผมไปโอเคในที่สุดแล้วก็หาห้องเจอแล้วนะครับผมก็ โอ้แต่ละคนแต่วันนี้ผมไม่เจอดูรีแฮะตานี้ ถือว่า ฮะโอ้โหเพิ่งเห็นเมื่อกี้ดูริมากับเขาด้วยนึกว่าเป็นพี่แป้งซะอีกเฮ้ย น่าเป็นตอนแรกนึกว่าเป็นพี่ปิงนะเขาเห็นหูฟังสีสีเขียวถึงเขากดพร้อมหมดแล้วเราก็ไปเลยแล้วกันมา มาแม่เหลือแค่หนึ่งคนโอเคเจมแล้วและอยู่ในแมปที่วักล้างนะครับผมนะผมนะผมพูดมาสองรอบแล้วนะผมเนี่ย <laughs> โอเคพังประตูก่อนเลยโอเค พังประตูให้เรียบร้อยแต่แรกมันต้องลงตูนะครับผมนะ อืม พังให้หมดพังให้หมดไหน มีมีมีแค่สามใช่ไหม ว้าวอุ้ยมีเยอะมากเลย แล้วไม่เจอเฟอร์วายนะครับผมโอเค อีกนานวันจะเจอกันนะครับเพราะว่านั่นน่ะนอนๆนั่นอยู่ข้างบนเนอะ โอเคนี่ดูลิเออ เฮ้ยเฮ้ยมาขโมยดูลิจะไปไหนไม่ลนถ่ายรูปผมใส่เป็นมือใหม่แน่นอนเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้ตามน้องดูลิไปเรื่อยๆแล้วกัน น้องเขาใช้กล้องไปแล้วแต่พลาดนะผมฮ่าฮ่าฮ่า เอาหลุดลงไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา แล้วก็ น้องก็โดนตีแล้วรอบหนึ่งอุ้ยเจอใครไม่เจอเจอพี่รามเท่านั้น เออเอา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 
เต็มเปรียบกับพี่น้อง
ผ่านค่ะ หัวอะไรครับเนี่ย จะไปไหนครับพี่ราม วู้ฮู้วิ่งไปแล้วเอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยเหรอ เฮ้ย เออเอ้าไม่โดนนี่ไง เอ้า เอ้า what the เอาเลย อ้าว จะไปไหนเออ โอ้เออ เออเออ
เมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่อ่ะ
ไม่ได้สักครับพี่ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
ขอไปละกัน
โอ้โห ขอแขนไปเลยแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคต่อไปต่อไปเป็นใครเอ่ยเฮ้ย ใครใครใครมาประอาจไหว้ไม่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 เราจะไปให้ไหนไหว้นะพี่หลามเอาไม่โลเฉย เอานั่งไง อืมลงไปทีนึงหนีไปไหนอืม ขอแข็งหน่อย ฉันจะเอาแขนไปอ้าว ลงไปซะแล้ว อ้าวเจอแต่ผีไอ้ไงเจอผีเต็มๆแล้วเป็นไงล่ะอู้ไม่เจ็บไม่คังเลยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ใครเนี่ยโอ้โหพี่พี่ลำ ห้าวมากห้าวมากเลยเออลงมาทีนึงลงมาทีนึง ไปไหนเล่าไปไหน แขนเจ็บแขนเจ็บแล้วนั่นน่ะหนีไม่รอดหรอก อ่าหมดแรงแล้วหมดแรงแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่อ่ะ
เจ็บแขนแล้ว อืมเอาไปจริงอ้าวไม่โดนเสียมแทงไม่เป็นไรเพราะเซ็กซี่ดูดี
ขอมาแล้วกัน
พี่ข้าขอเอาแขนไปเลยแล้วกันนะ โอเคสองดูเวลาแล้ว ไม่ใช่สิต้องพูดว่าสองคนตายเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็รอชุบแล้วนะน่าจะลงชุบแหละ แต่ไม่มีใครเก็บเลยนะอ๋อเก็บนิพาไปแล้วนั่งไงเจอแล้ว สวัสดีจะไปไหน ทิ้งดูมินาไปซะ เฮ้ยมีคนในนี่ มีคนว่าเสก อ้าวเจอคนดีเลยเออตาย ฮ่าขอแขนไว้ด้วยกันนะ แขนดูดีนี่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างเอาเลือดออกก่อนเดี๋ยวค่อยไป ทำความสะอาดนั่นเองนะครับผมนะฮ่าฮ่าอันนี้ได้ไหมเนี่ยมุกนี้ น่าจะไม่ได้นะ โอเควาร์ปไม่ใช่วาร์ปเลยต้อง ต้องถมต้องถม
คิดว่าตรงนั้นมันเนียนเหรอ
ใช่มันเนียนมากเลยเหรอนูริตอนนี้ไปไหน เอาลน น้องติดอะไรอ่ะ โอ้โห เต้ไปไหน มีกล้องแน่นอนเลยเฮ้ยแล้วไม่ถือไม่ถือกล้องไม่ทิ้งของเลยด้วยเอาวิ่ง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  วิ่ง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 เอ๋วิ่งเอ๋วิ่ง อ้าวนี่พาตายเรียบร้อยแล้วไม่มีใครเก็บเอ้ยเดี๋ยวทิ้งตอนไหนเนี่ยอ๋อมันกินไปนี่หว่า อ้าว อยู่นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่กินกล้องนะไม่ใช่กินกินที่เอ็มร้อยไปเอ้าอีกแล้ว เออแบมแบมเอาขอเอาพี่รามก่อนเลยกัน เพราะพี่รามใกล้ได้ตายแล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้น ขอ ขอเลือดหน่อยเอาอีไม่โดน เออเอาโอ้ชุบพ่อไม่โดน เป็นไหนเรา เออตีทีนึง
นี่มันยังไงสิ
จะเป็นยังไงฮะลุยรอบหนึ่งแม้น่าจะล้มนะจังหวะนี้ Come on baby เออเอาไม่โดนเฉย เอ้าไม่โดนน่าจะรู้นะเมื่อกี้ เออแตกว้าว <laughs> รีบไปหานี่มาสนุกจริงๆเลย ต่อไปก็ดูนี้หายเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ้าวลงอีกรอบหนึ่ง what the fuck เอ้ยลุงก้อนใช้ skill ไม่ได้ อ้าว ล้มตาย What ห้านาที จบแล้ว What the fuck เจอมือใหม่แน่ๆเลยแบบนี้ ผมว่ารออีกรอบ ขออีกตาหนึ่งแล้วกันมันคลิปอาจจะสั้นเกินไปเลย โอเค เจอแล้ว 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 โอ้โห เจอแต่รามแล้วก็ โอ้โหรามสามเลยเหรอ คนที่ชื่ออะไรวะลืม ไอ้ ที่เรื่องในซีรีส์อะจำชื่อไม่ได้อะ ทำไมว่าทำไมตานี้เจอแต่รามวะเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวไม่เป็นไร พี่ฮาขอแข็งโคตรนายหน่อยละกันนะ <laughs> เอ้ย จิม ราม จิมหนูดี เอาในดี เอาในดี โอ้โห เจอแต่ผู้ชายเว้ย เฮ้ยวันนี้ ไม่เป็นไร <laughs> พี่ฮาไม่แคร์ครับผมนะ โอ้ด่านนี้สุสานรถนี่ ใช่ ตอนแรกว่าจะพูดผิดก็คือพูดผิดขึ้นมานะโห อาเลยเนี่ย ทำลายแป๊บ ทำลายข้อสอบไปก่อนนะ เอ้า อ้าว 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 จะหนีไปไหนจ้ะพี่ราม น่าใช่แหละ <laughs> เจอผีแล้วไง เอ้ย เจ๊เอ๋ ไปไหน ไปไหน ลงอีกแล้ว โอ้ my god ทำไมคนทั่วชอบ ชอบโดดตายตังกันตังวะ เออ เป็นคนที่แบบไม่คิดไม่คิดไม่คิดแบบอันเนี้ยอะไรวะ ไม่คิดดีๆแบบชอบโดดตายเอาเองอ๋อ แบบ เอ้า ชอบโดดตายกันเหรอ อะไรประมาณนั้น หาคนแป๊บ ชิบหายเลยแหละพี่น้อง ชิบหายเลยแหละพี่น้อง ทีนึงไปก่อนเลยไหม ไม่ได้เว้ย ลงลำเท่เมื่อกี้ เป็นห้าหลุยที่ปิงแบบซุปเปอร์ฮีโร่ใช่ไหม โอ้สวมมนต์กันแล้ว วันนี้รู้ไหม ไม่รู้ เฮ้ยวันนี้เติม เติมไม่ใช่ ไม่ใช่มือใหม่ วันนี้ไม่ใช่มือใหม่แน่นอน แป๊บเดียว น้องกระตุกกระตุก อ่าพี่เอกขำเฉยเลย เกิดอะไรขึ้น พี่ฮะขำทำไมครับ อี เอาหาย ดังดังดัง ทำไมมันวิ่งไล่ต่อเนื่องวะเนี่ย เออ เดี๋ยวก็หล่นโอ้โหจูเก่งมาก ชิบหาย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแดดลามาใจเหอะ สวัสดี ไปไหนครับผม ว้าฮ่าฮ่า ลงแน่นอนลงไหมลงไหมเออลงไปเถอะ ดีไม่ได้สักคนเลยรอบนี้ เก่งมากเลยแต่ละคน ให้ใจเถอะ เจออะไรอีกอะ เฮ้ยเอานี่ก่อนแล้วกันเป็นสตูอะไรวะเนี่ย เอา โห ทำไมเร็วจังวะ หาคนที่ไหว้แล้วก็นี่ โอ้เล่นลำบากเลยเจอแต่ราม ขึ้นไปอีกแล้วลงดิแน่นอน อันไหน หาวิ่งมาเหลียวนาย โอ้โหซอโดดตาม โอ้ ผมมันเบื่อจริงๆเลย ผมจะเบื่อจริงๆเลยให้ตายเถอะ ทำไมโซโดดใจกันจังฮะ นี่ก็เหมือนกันมุกพ่อไปอีก แหมแอบแอบหลังรถ แอบหลังรถหรือเล่นเหรอ ไม่เนียนไม่เนียนเชื่อมันเนียนอ้าว ปาไม่ลงซะด้วย เออขอทีนึงเถอะ อ่ะมองไม่เห็น ไปไหนโอ้โหเป็นปิดประตูอัดหน้าเฉย อ้าวลง เอออะไรครับเนี่ย เฮ้ย เออ โหล่างมากเลยรอบนี้แต่ละคนเก่งเกิน เออโอ้ยโอ้ยลุงกัด แต่ผมโดนโดนน้ำมนต์สาเนี่ยโคตรเจ็บเลยเนี่ยฮะ ไปไหนจ๊ะ เฮ้ยรู้สึกรู้สึกผมแบบโมเริ่มโมโหแล้วนะ เจ็บพูดเลย เอาแล้วไหน โอ้โหแต่ละคน ผมตีแรกรอบเดียวเอง ผมตีแรกครั้งเดียวเองให้ตายเถอะไอ้ อา โอ้โห จบ รอบนี้น่าจบไวเหมือนกันแหละ เก่งมากผมเป็นผีที่แบบมือไม้มือใหม่เนาะ เออเจ็บโอ้อาเออ ให้ตายเถอะ อ้าวหาย เอาสวดเนียนมันเนียนเลยฮะ ปะแหกปะไปหนึ่งรอบ รวมกันครับรวมกันสิครับผม เออไอโอ้โหจริงเนียนว่ะ โอ้โหไม่ไปตามแล้ว เออ หึหึ ไปไหนไปไหน อ่าลงลุม ผมลงลุมตายแน่ๆลงลุมตายแน่ๆแบบนี้ หัวเนี่ยเริ่มเริ่มมาแล้วหาย เอ้ยเห็นเหรอ เห็นเหรอ
ไม่ตีไม่มีใคร
เออ คง
ตี
ไม่มีเลยทีเพื่ออุป อุปกรณ์เนอะไปไหน เออเออ เอออ่าร้อนไหลเลยพี่เอกเอ้ยพี่ฮาร์ดสับสนเหลือเกิน ถ้าพี่เอกกับพี่ฮาร์ดอืมอืม
มือกันก่อนจะรีบไปไหน
ตายผมตายผมตายมาละละคำอะไรพี่ฮาร์ดอ้า เออตามมาทำไม ถือที่ผ่านแล้วไม่ปานีเลยอืม ปานีกันเลยโอ้โหไล่ตามเหลือคนไล่ตามกันอ่า ไม่เออ
ไม่นะ ไม่อยากตาย
<laughs> แล้วไม่หลอดตาย <laughs> โอ้โหพี่เอก รอเรื่องหลังฮะ <laughs> ให้ตายเถอะโอ้ย โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันคำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเข้าเจอกันในคลิปหน้า